สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันเรื่องหนัง Echo Valley นะครับ อิงจากรีวิวใน roger ebert dot com เลย หนังนี่เอ่อนำแสดงโดย Julianne Moore กับ Sydney Sweeney นะครับ กำกับโดย Michael Pearce
อ่ะฮะ แล้วคนเขียนบทนี่ Brad Ingelsby เจ้าเก่าจาก Mare of Easttown เลยนะคะ
ใช่ใช่ ซึ่งดูจากหน้าหนังแล้วก็น่าจะเป็นแนวเอ่อระทึกขวัญที่แบบพาไปดูเรื่องหนักๆหน่อย พวกความเศร้าการติดยาอะไรแบบนั้น ทางเลือกยาก
ใช่ค่ะ บทวิจารณ์นี้เหมือนเป็นไกด์ให้เราเลยเนอะ เป้าหมายก็คือเอ่อมาดูกันว่านักวิจารณ์เขาพูดถึงอะไรบ้าง ทั้งโครงเรื่อง การแสดง โทนหนัง ซึ่งเขามองว่ามันผสมผสมกันนะ ระหว่างแบบเมโลดราม่าจัดๆกับความเป็น thriller
ๆ เปิดเรื่องมาเนี่ยตัวละครเคทของ Julianne Moore คือเอ่อกำลังเปราะบางเลย เพิ่งเสียภรรยาไป ต้องดูแลฟาร์มม้าอีก
อืม
แล้วก็แคลร์ลูกสาวที่ติดยาที่ Sydney Sweeney เล่น ก็กลับมาบ้าน เหมือนจะดีขึ้นแป๊บหนึ่งแต่ก็
แต่ก็อยู่ได้ไม่นานใช่ไหมคะ แฟนเก่ากับพ่อค้ายาโผล่มาทวงของอะไรแบบนี้
ใช่เลยครับ แล้วเรื่องมันก็ยุ่งเลยทีนี้ แคลร์หายตัวไปกับแฟน แล้วก็
อืม ตรงนี้แหละค่ะที่รีวิวบอกว่าเป็นจุดเริ่มความวุ่นวายเลย คือหลังจากนั้นแคลร์กลับมาคนเดียว เอ่อ สภาพเปื้อนเลือด พร้อมกับศพในรถ
โอ้โห
ใช่ค่ะ กลายเป็นสถานการณ์ที่แบบบีบคั้นสุดๆ ที่เคทต้องตัดสินใจแล้วว่าจะเอายังไง จะปกป้องลูกแค่ไหน ปกป้องยังไง
ฟังดูเข้มข้นมาก แล้วเอ่อนักวิจารณ์เขามองภาพรวมยังไงครับ เห็นว่าใช้คำแรงเหมือนกัน
แรงค่ะ เขาใช้คำว่าเมโลดราม่าที่เละเทะเลยนะ messy melodrama แต่แต่เขาก็ชมการแสดงมาก ๆ ว่าแบบช่วยชดเชยข้อบกพร่องตรงนี้ไปได้เยอะเลย คือเขามองว่าครึ่งแรกเนี่ยบรรยากาศมันจะแบบหดหู่กดดันหนัก ๆ หน่อย อาจจะเพราะปูเรื่องความทุกข์ของตัวละครเคทเยอะไปนิด
อ๋อ ครับครับ แล้วที่บอกว่ามันเปลี่ยนโทนล่ะครับเป็นยังไง
รีวิวบอกว่าพอหนังมันเปลี่ยนเกียร์เข้าสู่โหมดระทึกขวัญเต็มตัวในช่วงหลังเนี่ย เออ มันกลับกลายเป็นสิ่งที่น่ายินดีขึ้นมาซะงั้น welcome shift อะไรอย่างนี้
แปลกดีนะ แบบจากหดหู่กลายเป็นน่าติดตาม
อาจจะเพราะมันทำให้เรื่องมันเดินหน้ามีเป้าหมายชัดเจนขึ้นนะคะ แล้วก็มีการเปรียบเทียบแบบ Mare of Easttown ด้วยในแง่ตัวละครหญิงแกร่งที่ต้องแบบสู้ชีวิตกลางโศกนาฏกรรม แล้วก็ยังชมงานภาพของเบนจามินคราคุนกับดนตรีประกอบของเจดเคอร์เซลว่าแบบช่วยเสริมบรรยากาศมืดๆ หม่นๆ หลอนๆ ได้ดีมาก
มาถึงเรื่องการแสดงบ้าง อันนี้น่าจะเป็นจุดแข็งสุดๆ เลยใช่ไหมครับ ที่รีวิวว่าไว้ โดยเฉพาะมัวกับสวีนี่
ใช่เลยค่ะ ยกย่อง Julianne Moore มากว่าแบบถ่ายทอดความรู้สึกที่ซับซ้อนของเคทได้สุดยอด ทั้งความเศร้า ความเข้มแข็งที่ต้องเค้นออกมา ความโดดเดี่ยวคือครบมาก
อืม ฟังแล้วขนลุกเลย
ส่วน Sydney Sweeney ก็ไม่เบาเลย รีวิวบอกว่าการแสดงของเธอคาดเดาไม่ได้เลย มีความผันผวนสูง เดี๋ยวก็ดูเหมือนเออพยายามปั่นหัวหลอกใช้แม่ เดี๋ยวก็กริ้วกราดออกมาเป็นพลังงานที่แบบน่าสนใจมากๆค่ะ
แล้วนักแสดงสมทบล่ะครับ มีใครที่เอ่อบทวิจารณ์พูดถึงเป็นพิเศษไหม
มีพูดถึง Domhnall Gleeson ที่เล่นเป็นแจ็คกี้พ่อขายาค่ะ ว่าเออถึงจะออกมาไม่นานแต่แบบน่าจดจำสร้างความตึงเครียดกับเรื่องได้ดีเลย
นอกจากพล็อตกับนักแสดงแล้ว แก่นเรื่องหลักๆ ที่บทวิจารณ์ให้ความสำคัญคืออะไรบ้างครับ
ก็หนีไม่พ้นเรื่องเออความสัมพันธ์แม่ลูกที่มันซับซ้อน การเสียสละของคนเป็นแม่ บทวิจารณ์ถึงกับเปรียบเทียบกับหนังคลาสสิกอย่าง Mildred Pierce เลยนะคะ ที่แม่ยอมทำทุกอย่าง เพื่อลูกสาวที่ไม่เคยเห็นค่าเลย
โห คลาสสิกจริง ๆ ครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีธีมเรื่องความโศกเศร้า การต่อสู้กับการเสพติด แต่มีข้อสังเกตที่น่าสนใจนะคะ บทวิจารณ์มองว่าการที่หนังประเคนความทุกข์ถาโถมใส่ตัวละครเคทไม่ยั้งเนี่ย มันอาจจะเอ่อ
หนักไปสำหรับหนัง สอง ชั่วโมง
ใช่ค่ะ อาจจะหนักเกินไป เหมือนปมปัญหาเหล่านี้มันต้องการพื้นที่ต้องการเวลาในการคลี่คลายมากกว่านี้ ซึ่งอาจจะเหมาะกับรูปแบบของซีรีส์มากกว่าอะไรทำนองนั้น
พอจะสรุปได้ไหมครับว่าข้อความสำคัญที่สุดที่บทวิจารณ์อยากจะสื่อถึง Echo Valley คืออะไร
อืม คิดว่าแก่นกลางที่บทวิจารณ์ชี้ก็คือ ถึงหนังจะมีตำหนิในด้านบทที่อาจจะเละเทะหรือหาจุดสมดุลไม่เจอจนกระทั่งช่วงท้ายอย่างที่เขาว่า
ครับ
แต่ว่าพลังการแสดงโดยเฉพาะจากมัวร์และสวีนี่นี่คือแข็งแกร่งมาก พอที่จะแบบแบกหนังไว้ได้ทำให้มันน่าติดตามมากๆไอ้ความขัดแย้งในใจของเคทเนี่ยแหละค่ะ ที่ต้องเลือกระหว่างศีลธรรมกับเอ่อความเป็นแม่สายเลือดเนี่ย คือหัวใจสำคัญจริง ๆ
ฟังดูก็เป็นหนังที่ถึงจะมีจุดอ่อน แต่ก็มีพลังดึงดูดน่าค้นหาเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ บทวิจารณ์ก็ทิ้งท้ายไว้ประมาณนั้นแหละว่าถึงจะหดหู่และบทอาจจะมีปัญหา แต่การแสดงก็คุ้มค่าที่จะดูนะ เขาทิ้งภาพสุดท้ายไว้ชวนคิดว่าแบบเราในฐานะผู้ชมก็เหมือนต้องเตรียมตัวรับแรงกระแทกไปพร้อมๆ กับตัวละครเคทเลยทีเดียว
อืม เตรียมใจไปด้วยกัน
แล้วก็มีคำถามที่น่าขบคิดต่อนะคะ ซึ่งก็อิงจากตัวบทวิจารณ์ล้วนๆเลยนะว่า การที่หนังมันผลักดันธีมการเสียสละของแม่ไปจนสุดขีดสุดทางแบบเนี้ยมันมันกำลังพยายามจะบอกอะไรเราเกี่ยวกับขีดจำกัดของการปกป้องลูก หรือบางที
หรือว่ามันไม่มีขีดจำกัด
อาจจะเป็นความไร้ขีดจำกัดนั้น ถึงแม้ว่าลูกคนนั้นอาจจะไม่เคยเห็นค่า หรือว่าไม่สามารถตอบแทนความรักนั้นได้เลยก็ตาม เป็นคำถามที่แบบทิ้งไว้ให้เราคิดต่อค่ะ